รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะมาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะทุกเช้าวันเสาร์แบบนี้กับสมรภูมิไอเดีย
ับ
Open Your Side นะคะ มาพร้อมกับกูรูที่ตื่นเช้าทุกวันเสาร์มาประจำการกับเราดรชิดพี่ดุ๊กพี่ปอ
เอ๊
สวัสดีครับ
อะไรอ่ะพี่เอก
และแน่นอนเลยนะครับในวันนี้ผมก็ภูมิใจเสนอนะครับผมมีมาฝากทุกๆท่านด้วยนะครับนั่นก็คือเห็ดจากโรงเพาะเห็ดของผมนั่นเองนะครับ
เดี๋ยวนะ
ครับ
คุณไปเปิดโรงเพาะเห็ดตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับพอดีลืมบอกไปไงครับแล้วก็ผมมีมาฝากคณะกูรูด้วยนะครับเนี่ยเชิญครับ
อืมน่ารักนะมีน้ำใจเพาะมากี่โรงอ่ะ
ครับ ก็ประมาณห้าสิบโรงเพาะนะครับ
โอ้ยห้าสิบโรง ห้าสิบโรงนี่มีห้าเมตรเนี่ยสิบโรงได้ สิบโรงเมตร มีมีห้าเมตรเนี่ย
ก็ ครับและที่สำคัญนะครับเห็ดพวกนี้นะครับมันขึ้นมานอกโรงเพาะเห็ดด้วยนะครับ
น่า
ไม่ได้อยู่ในโรงเพาะด้วย
ผม นี่เชิญ
โอ๊ย
โอ้ย
พอหรือยัง
เออ
นัดคนเขาไว้เนี่ยเห็นบอกจะมีเรื่องเห็ดเรื่องอะไร
เออ
รออยู่แล้วคุณผู้ชมเยาวชนคนเก่งของเรานะคะไม่ต้องห่วงเพราะที่ไหนขึ้นที่นั่น
เห็ดจัดได้ว่าเป็นพืชที่ต้องได้รับการดูแลอย่างดีโดยเฉพาะอุณหภูมิถ้าอุณหภูมิไม่ดีเห็ดก็ไม่งอกงามน้องๆจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุตรดิตถ์จึงคิดเครื่องควบคุมอุณหภูมิโรงเพาะเห็ดขึ้นเพื่อเกษตรกรครับ
ห้าสิบโรงเพาะเห็ดของเรานี่สวัสดีครับน้องๆสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
เพาะเห็ดเหมือนกันเลย
ับ
สวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดี
สวัสดีพี่
สวัสดีค่
ครับ
ก็มีห้าสิบโรงเพาะเห็ดของพี่นี่ได้มาตั้งสี่ต้นน่ะ
ะ
โอ้นี่ของน้องกี่โรงนะเนี่ยค่ะวันนี้อยู่ในโรงเดียวของน้อง
โอ้โห เออไม่ไม่ของผมนี่ของผมงอกอยู่ข้างโรงด้วยนะครับเนี่ย
พี่ดาวเชื่อว่าหลายคนประสบปัญหาแบบนี้เห็ดเนี่ยนะเป็นพืชที่ดูเหมือนจะปลูกง่าย
ตายหมดเลย
ใช่
แต่ความจริงแล้วยาก
ใช่ครับ
ใช่ค่ะปลูกยาก
ใช่ป่ะเคยคุยกับคนที่เป็นเจ้าของโรงเห็ดเขาบอกว่าพี่รู้ไหมว่ามันดูเหมือนง่ายแต่ไม่ใช่ทุกคนทำได้เพราะมันต้องควบคุมอุณหภูมิ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วอะไรอีกคุณเล่าให้ฟังหน่อย
ก็อยู่ที่ความชื้นด้วยค่ะเพราะว่าเราต้องควบคุมความชื้นเห็ดต้องการความชื้นค่ะเพื่อมาเลี้ยงดูสปอร์ของเห็ด
เออแล้วไม่ใช่ว่าแบบว่าความชื้นก็ต้องพอดีพอเหมาะกับ
ใช่ครับ
ใช่
แต่ละพันธุ์ของเห็ดอีก
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ถูกไหมคะคุณเล่าให้ฟังหลักการหรือว่าวิธีการของมันคืออะไรคะ
วิธีการของมันนะคะก็คือเรานะคะจะใช้ตัวนี้ค่ะเป็นตัวควบคุมนะคะ เป็นการตรวจจับอุณหภูมิในห้องอะค่ะ คือก่อนอื่นนะคะต้องขอเกริ่นก่อนเลยว่า เครื่องนี้นะคะจะเหมาะกับห้องที่มีขนาดไม่ใหญ่มาก เป็นโรงเพาะเห็ดขนาดเล็กๆอะค่ะ
ในครัวเรือน
แหละย่อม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 
แล้วก็หลังจากที่วัดอุณหภูมิเรียบร้อยแล้วนะคะ เครื่องก็จะส่งค่าไปที่ตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้มันเรียกว่าอะไร
เป็นเครื่องควบคุมอุณหภูมิค่ะ เราดัดแปลงจากเป็นจริงๆ เป็นเครื่องควบคุมในตู้ฟักไข่ค่ะ แล้วเราก็เอามาดัดแปลงเป็นเครื่องของเราใช่ค่ะ เราสามารถเซตค่าตัวนี้ได้ค่ะว่าอุณหภูมิเท่าไหร่เครื่องจะทำงาน อุณหภูมิเท่าไหร่เครื่องจะหยุดการทำงาน คือเรามันจะมีสองฝั่งค่ะ คือฝั่งนี้เป็นฝั่งด้านเย็น ฝั่งนี้เป็นฝั่งร้อน และเราสมมติหนูตั้งค่าว่าเห็ดนางฟ้า เราตั้งค่าที่อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบแปด องศา สูงสุด สามสิบห้า องศา เราจะเซตค่าไว้ค่ะ เมื่ออุณหภูมิในห้องในโรงเห็ดนะคะ ต่ำกว่า ยี่สิบแปด เครื่องฝั่งด้านเย็นก็จะหยุดทำงานค่ะ แต่ถ้าอุณหภูมิสูงกว่า สามสิบห้า ฝั่งด้านนี้ก็จะทำงานค่ะ
หลักการทำงานยังไง
ก็หลักการทำงานนะคะคือจะเป็นการเกี่ยวกับการการตัดต่ออุณหภูมิในห้องอะค่ะ อย่างเช่น
ตัวอะไรเป็นตัวกำเนิดความร้อน
แผ่น
เพเทียครับมันจะเป็น
มันเป็นแผ่นที่สร้างทั้งความร้อนทั้งความเย็นในตัวเดียวกัน
อ่าแล้วอุณหภูมิที่เราต้องการเท่าไหร่ครับ
อยู่ที่เราตั้ง
ใช่
อยู่ที่ชนิดของเห็ดด้วยค่ะ
ครับ
แต่ความชื้นก็ต้องเป็นไปตาม
อันนี้เราก็ต้องใช้อย่างอื่นช่วยด้วยค่ะ
เออตอนคุณต้องมีอุปกรณ์ความชื้นที่ยังไม่ใช่เอาความความความชื้นบรรยากาศใช่ไหม
ใช่ค่ะเราก็ต้องช่วยในเรื่องของตรงนี้ด้วยว่า
ช่วยคือการไปพรมน้ำหรือ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ลองเปิดเครื่องดูได้ไหมเพราะว่าเห็นคุณมีกระดาษเนี้ยแสดงว่ามันต้องมีลมออกมา
ได้ครับ
ลงสองลงสองฝั่งต้องอุณหภูมิ
ลองเลยลองลองเลย
เปิดเปิดตรงนี้เลย
สมมติว่าพวกเราเป็นเห็ดแล้วกันปั๊บ
ใช่
ค่ะแต่ตอนนี้มันหยุดทำงานเพราะว่า
ยังไม่โดนตับใช่
เราไปฟังคณะกูรูของเราคอมเมนต์ตัดสินกันต่อในสตูดิโอเลยดีกว่าครับ
เมื่อมีสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้อุ่นใจเลยโรงเพาะเห็ดห้าสิบโรงคุณเห็ดงอกแน่นอน
ครับ
ถามกูรูผู้บริโภคเห็ดเป็นอาจิน
ต้องบอกเลยว่า มันก็หนักใจเพราะว่าเรายังไม่เห็นเป็นรูปธรรม แต่ที่เห็นชัดเจนเนี่ยมันก็ยังเป็นเรื่องของอ่าอ่าความเย็นกับความอุณหภูมิใช่ไหมความเย็นกับความร้อน จริง ๆ ปัจจัยของเห็ดมันเกี่ยวกับความชื้นด้วย แต่ถ้าเกิดอันเนี้ยถ้าเกิดว่าใช้ได้ผลดีจริงนี่น่าสนใจมากๆค่ะ
ค่ะ พี่ดุ๊กค่ะ
คือจริงๆ พี่คงต้องยอมรับว่าเคสนี้เนี่ยต้องยกให้ด็อกเตอร์เป็นพระเอกนะครับเพราะมันเป็นเรื่องของกลไกเนาะ
อืม
ด็อกเตอร์ค่ะ
คือวิธีการควบคุมของเธอทั้งสามเนี่ยในทางเทคนิคเราเรียกว่า on off เปิดปิดเปิดปิดเปิดปิดมันก็เปิดสวิตช์ไฟเปิดไฟก็เปิดนะปิดก็ปิดพอเปิดปั๊บไฟร้อนมากก็ปิดนะลักษณะอาการของการตอบสนองของระบบควบคุมแบบเปิดปิดเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการวิ่งขึ้นของอุณหภูมิพอถึงจุดนี้ปั๊บเนี่ยเธอปิดแต่มันยังมี inertia มันอยู่ มันก็วิ่งต่อ พอถึงจุดนี้ก็ปิดแล้วก็ลงมันจะวิ่งสวิงอย่างนี้
อืม
นะอันเนี้ยก็เลยต้องต้องให้พวกเธอไปเช็คว่า เห็ดมันยอมรับได้ไหมอุณหภูมิอย่างนี้เพราะคนไม่ค่อยยอมรับ คนเนี่ยเวลาต้องการคุมอุณที่อุณหภูมิเส้นนี้เนี่ย อุณหภูมิต้องวิ่งไปที่เส้นนี้เลย แต่ลักษณะนี้เนี่ยมันวิ่งแบบสวิงนะครับข้อหนึ่งเธอต้องไปเช็คว่า เห็ดยอมรับได้ไหมสองเนี่ยเมื่อกี้พี่ปอบอกใช่ไหมว่าเออมันต้องการความชื้น เธอยังไม่มีอุปกรณ์คุมความชื้นนะฮะอย่าไปเข้าใจผิดว่าเราคุม อุณหภูมิแล้วเราคุมความชื้นอันนี้ถ้าไปเรียนเทอร์โมไดนามิกเนี่ยจะมีคำคำหนึ่งเรียกว่ากฎสองคุณสมบัติถ้ารู้ปริมาตรรู้ ความดัน pressure จะรู้ temp นั่นคือถ้าคุณคุม temp ปั๊บ อาร์ เอช เนี่ยมันจะไปด้วย relative humidity
เทมก็คืออุณหภูมิ
ใช่นะฮะมันต้องระวังถ้าคุมอุณหภูมิปั๊บเนี่ยณอุณหภูมินี้เนี่ยความชื้นจะเท่านั้นจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้
อืม อา
มันจะมีเทคนิคในการเปลี่ยนแปลงแต่ต้องมีตัวเพิ่มความชื้นลดความชื้น
ค่ะ
อา
อันที่สามที่ที่ผมเองเนี่ยมาทางกลก่อน พัดลม เราห่วงพัดลมมันตีกัน พัดลมสามตัวของเธอ มันนั้นประสิทธิภาพในการถ่ายเทความร้อนจากไอ้ตัวแผงร้อนของเธอเนี่ยมันจะงงมาก โดยทั่วไปแล้วเนี่ยการออกแบบพัดลมเนี่ยจะต้องให้ blow ไปทางเดียวกันนะ ลมที่เข้ามาตอนต้นเมื่อถึงแผงร้อนเนี่ยอุณหภูมิจะ ต่ำแล้วค่อยๆสูง พอออกจากปลายปล่องเธอนี่ร้อนพอดีเลย
อืม
แล้วก็กลับเข้ามาใหม่ แต่ตอนนี้ถ้าเธอดูเนี่ยเธอจะเห็นว่าตัวบนก็เป่าขึ้นลงตัวล่างตัวกลางก็เป่าขึ้นลง ตัวล่างก็เป่าขึ้นลง เพราะฉะนั้นมันจะมีกระแสลมเนี่ยมาตีกันประสิทธิภาพในการถ่ายเทความร้อน heat heat transfer เนี่ยจะต่ำนะครับก็สามจุดนี้ก็ก็ดูนิดนึง
อันนี้คือแบบลงลึก
ต้องผ่านรายการเราได้ต้องแน่นจริงๆ
รายละเอียด ต้องแน่น คราวนี้กูรูจะซื้อหรือไม่ซื้อ ลุ้นค่ะ
เอาเลยนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าคณะครูของเราจะซื้อหรือไม่ซื้อครับ ซื้อไม่ซื้อ
ซื้อค่ะซื้อ
ซื้อไม่ซื้อ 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 ซื้อไม่ซื้อ
ซื้อดีซื้อ
ซื้อไม่ซื้อ
ยังไม่ซื้อ
ยังไม่ซื้อนะครับโอ้โห
ไม่เป็นไรนะคะ ไปต่อนะ เพราะว่าชื่นชมอย่างที่บอกไม่ได้เรียนตรงสายแต่หัวใจความเป็นนักประดิษฐ์มีอยู่เต็มร้อย
อืม
ครับ
รับทุนต่อยอดไอเดีย ห้าพัน บาท
เย้
ชอบจังเลยเขายังมีสีหน้ายิ้มแย้ม
ชอบชอบ
ไม่ตรง
ว่า
ใช่ใช่ใช่
สายแต่ว่ามีใจรักมีอะไรจะให้กำลังใจน้องๆไหมครับคณะ
เขายิ้มตลอดเลย
พี่ดุ๊กพี่ดุ๊ก
กูรู
ชอบรอยยิ้มที่ ยอมรับ
ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้นะแล้วก็เชื่อว่าวันนี้น้องคงจะได้
อืม
สว่างขึ้นอีกเยอะเลยจากคำแนะนำของของดรนะครับก็ยินดีด้วยนะครับที่มาวันนี้แล้วไม่ใช่ว่าได้แค่ทุนต่อยอด
อืม
ห้าพัน แต่ได้ความรู้ที่มีมูลค่ามากกว่านั้นกลับไป
นี่คือคนเก่งจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุตรดิตถ์ค่ะ
ตบมือหน่อย
ลืมบอกพี่เอกไปเลย
ทำไมครับ
บิลค่าไฟ มีคนฝากมาให้ค่ะ
โถก็แค่ค่าไฟจะรีบไปไหนเนี่ยบอกมาเลยเท่าไหร่เดี๋ยวเสียเอกก็จะไปจ่ายตังค์ให้ อย่ามาเล้าหรือโถมีตังค์อ่ะ
เฮ้ย
โอนมีตังค์
สาม
โถแค่สามพันเองทำไมต้องมารีบเอาด้วย
สามแสน
สามแสนสามแสน
คุณไปทำอะไรอ่ะ
เออ เออ
ดูมัน
คุณผู้ชม
เอออุ้ยตายไปเลยอ่ะ
พี่ดุ๊ก เอางี้ดีกว่า
เออ
เราปล่อยเขาไว้ตรงเนี้ย
เออเออ
แล้วเราไปใน holding room กันดีกว่าเดี๋ยวเราไปถามเขาละกันว่าเขาทำอะไรเนี่ยตั้งสามแสน
เฮ้ยเดี๋ยวเอาเขาไปไว้วัดก่อนไหมอ่ะ
ไม่เป็นไรปล่อยตรงนี้ต้องหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไป holding room ก่อน
จะดีหรือไม่ถ้าการปั๊มน้ำเพื่อรดน้ำต้นไม้ระบายน้ำออกจากนาใช้เครื่องปั๊มน้ำเพียงเครื่องเดียวผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชนะเยี่ยงกมลสิงห์ได้คิดปั๊มน้ำรถเข็นเคลื่อนที่ที่นำไปใช้ได้ทุกที่ยังไงล่ะครับ
โอ้โหค่าไฟทั้งสามแสนอ่ะคนอันนี้เหรอโดนตัดไฟด้วย
พี่ดุ๊ก
ไม่มีเครื่องปั๊มน้ำครับอาจารย์สวัสดีครับ
อาจารย์คะเนี่ยคือปัญหาก็คือเขาอะไปเปิดเครื่องไอ้สูบน้ำเครื่องปั๊มน้ำเนี่ยทิ้งไว้ไอ้เครื่องปั๊มน้ำนี่แหละค่าไฟสามแสนแต่ว่าเครื่องของอาจารย์นี้
คือปั๊มน้ำตัวนี้เป็นปั๊มน้ำที่ใช้ไฟฟ้ากระแสตรงนะครับแล้วคราวนี้เนี่ยชาร์จไฟครั้งหนึ่งเนี่ยค่าไฟฟ้ากับค่าเสื่อมแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่แค่สิบเจ็ดบาทนะครับแล้วก็เสียค่าเงินหนึ่งบาทเนี่ยจะสูบน้ำได้ห้าร้อยสามสิบลิตร
ค่ะ ไม่ต้องใช้ไฟ
ใช่ครับ
ไม่ต้องใช้น้ำมัน
ใช่ครับไอเดียคือว่าเวลาเราไปผมไปต่างจังหวัดมาเนี่ยเราเห็นเกษตรกรเนี่ยเขาใช้เครื่องยนต์ดีเซล
เขาใช้น้ำมัน
สูบน้ำมันนะครับวันหนึ่งเนี่ยก็ประมาณร้อยหนึ่งก็เลยคิดว่าเออถ้าเราทำเป็นแบบเนี้ยประกอบว่าเมื่อเมื่อสักเครื่องนี้คิดมาห้าปีแล้วห้าหกปีแล้วครับตอนนั้นเนี่ยเทคโนโลยีรถไฟฟ้ามาเราลองเอาปั๊มน้ำมาผสมผสานกับเทคโนโลยีของรถไฟฟ้าดูซิแล้วเราก็จะได้เป็นปั๊มน้ำพลังงานแบตเตอรี่ที่สามารถที่จะใช้งานได้แล้วก็ไม่แพงแล้วก็เปลี่ยนไปใช้โซลาร์เซลล์
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีตัวแบตเตอรี่นะครับอันนี้ก็เป็นปั๊มน้ำแบบทั่วๆไปเป็นปั๊มชาร์จที่เกษตรกรเขาใช้อยู่แล้วนะครับแล้วก็มีชุดควบคุมนะครับกล่องดำๆนี้คือชุดควบคุมแล้วอันนี้นี่พับได้นะครับเป็นชุดคันเร่งนะครับแล้วก็มีตัวล็อกความเร็วนะครับว่าต้องการความเร็วขนาดไหน
ค่ะค่ะ ค่ะ
คันเร่งนี่หมายถึงเร่งให้มันทำเหรอครับอ๋อ
ใช่ครับคือจุดเด่นของมันก็คือว่ามันสามารถจะปรับความเร็วรอบได้ตามความต้องการเพราะว่า แบตเตอรี่ก้อนเดียวเนี่ยสมมติว่าเป็นเซตเนี้ยถ้าเราเปิดเต็มที่เลยมันจะ ได้ สามพัน ลิตรต่อชั่วโมง
ค่ะ
นะครับ เราก็ได้แค่ สาม ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดเราเปิดช้าลงเนี่ยมันจะวิ่งได้นานกว่านั้น คือแนวคิดของการเคลื่อนที่ได้เนี่ยเพราะว่าจริงๆบางทีเกษตรกรเนี่ยเขาเอาไปสูบน้ำแล้วปรากฏว่าโดนขโมยเขาต้องเข็นกลับ
กลับบ้าน
ไอ้ที่ขโมยก็คือเข็นไปได้ง่าย
จริงๆ อันนี้เข็นกลับไปเพื่อที่เอาไปเก็บในที่
อ๋อไม่ใช่ขโมยมันขโมยได้ง่าย
ไม่ใช่ขโมยไม่ต้องยกแล้วเว้ย
นึกว่าขโมยไปขโมยง่าย
เห็นทราบว่ามีมีมีโซลาร์เซลล์ได้ด้วยเหรอจ๊ะ
ใช่ครับ คือระบบไฟฟ้าเนี่ยก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเอ่ออันนี้คือคือแรงแรงดันจากแบตเตอรี่นะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็คือเข้าชุดควบคุม เราก็เอาจากโซลาร์เซลล์เนี่ยเข้ามาป้อนตรงนี้เลย นี่นะครับก็
อาจารย์จะสาธิตให้ดูใช่ไหมครับ
เปิดเครื่องให้ดูหน่อยนะครับอาจารย์
เปิดจ้ะลองเปิดจ้ะลองเปิด
หลังจากที่เราเปิดตรงนั้นแล้วเนี่ยครับเราก็กดกดคันเร่งได้ครับแล้วก็ล็อกความเร็วนะครับ
มันก็เริ่มสูบละ
เอ๊ะทำไมมันมันขนาดปั๊มชักยังเสียงเหมือนกับปั๊มหอยโข่งเนาะ นี่ปั๊มชักเหรอฮะเนี่ย
นี่นี่คือปั๊มชักครับ
ปั๊มชักนี่จะดูดได้ดี
การใช้งานมันมันได้หลายอย่างครับ อันแรกหนึ่งก็คือเกษตรกรสูบน้ำตอนนี้อย่างสวนสาธารณะอย่างสวนหลวงรเก้านี่ก็ใช้เครื่องนี้ครับเพราะว่าสวนหลวงรเก้าเนี่ยบางจุดเนี่ยเขาใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์แล้วบางทีเนี่ยฝนตกอะไรอย่างเงี้ยแล้วพื้นมันเปียกแล้วมันอันตราย
พูดมาขนาดนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรไปลุ้นกันต่อกับคณะกูรูของเราดีกว่าครับ
หมดปัญหาแน่นอน พี่เอกไม่ต้องเปลืองไฟ พี่ปอก่อนเลย
ต้องบอกเลยค่ะว่าสิ่งประดิษฐ์ของอาจารย์ต้องบอกว่าช่วยเกษตรกรได้เยอะมาก ถือว่าเป็นการลดต้นทุน พอเกษตรกรลดต้นทุนแล้วเป็นไงคะก็ทำให้เขาแบบ สามารถที่จะไปขายของคือได้กำไรมากขึ้นลืมตาอ้าปากได้บอกว่าช่วยเกษตรกรได้เยอะจริงๆ
พี่ปอชอบนะคะพี่ดุ๊กค่ะ
ในแง่ของการดีไซน์ผมก็คิดว่า มันเป็นเรื่องที่เรียบง่ายดูสะอาดแล้วก็เหมาะสมนะครับสำหรับการใช้งานอันนี้ในส่วนตัวของผมผมก็รู้สึกชื่นชมครับ
ครับขอบคุณครับ
ช่วงวิศวะคุยกัน
เชิญครับ
เชิญค่ะด็อกเตอร์เจอด็อกเตอร์อ่ะด็อกเตอร์
คือประเด็นก็คืออย่างนี้ฮะข้อดีของที่อาจารย์ก็ออกแบบมาเนี่ยมันไม่มีมันไม่มีมลพิษคือมันไม่ได้ใช้เครื่องยนต์ในการที่จะ drive ตัวปั๊มนะครับ เดี๋ยวจะต้องให้อาจารย์ clarify ไอ้ตรงประเด็นที่ว่า เมื่อกี้ฟังราคาแล้วอยู่ที่ สามหมื่นกว่าบาทขณะที่ติดเครื่อง diesel engine เนี่ยมันประมาณ สี่หมื่นห้าพัน มันก็น่าจะคืนทุนเลยแต่ผมเดางี้นะฮะผมเดาว่าเนื่องจาก ใช้ใช้ลักษณะนี้เนี่ยมันได้ไฟจากพลังงานแสงอาทิตย์ได้แค่สามชั่วโมงนะครับที่เหลือคงต้องใช้ไฟบ้านซึ่งอันนี้ไฟบ้านอาจจะแพงกว่า diesel engine อันนี้จริงหรือเปล่าไม่รู้
แต่ว่ากูรูของเรานะคะจะว่าอย่างไรจะซื้อหรือไม่ซื้อคุณผู้ชมทางบ้านว่ายังไงกูรูซื้อไม่ซื้อคะ
ขอบคุณน้องอี้มากนะครับที่พาเราไปเปิดโลกไอเดียในทุกสัปดาห์เลยนะครับ
ค่ะ
และแน่นอนอาจารย์รออยู่แล้ว มาดูกันคณะกูรูของเราจะซื้อหรือไม่ซื้อครับ
ถือว่าเป็นการลดต้นทุน พอเกษตรกรลดต้นทุนแล้วเป็นไงคะก็ทำให้เขาแบบคือได้กำไร
ใช่
ลืมตาอ้าปากได้
มากขึ้นลืมตาอ้าปากได้
ใช้ลักษณะนี้เนี่ยมันได้ไฟจากพลังงานแสงอาทิตย์ได้แค่ สาม ชั่วโมง
ค่ะ
นะครับที่เหลือคงต้องใช้ไฟบ้านซึ่งอันนี้ไฟบ้านอาจจะแพงกว่าดีเซล
ไฟบ้าน
มันเป็นเรื่องที่เรียบง่ายดูสะอาด แล้วก็เหมาะสมนะครับสำหรับการใช้งาน
ซื้อหรือไม่ซื้อครับ
ซื้อเหอะซื้อ
ซื้อไม่ซื้อ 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 ซื้อไม่ซื้อ
ซื้อ
ซื้อไม่ซื้อ ซื้อไม่ซื้อ ซื้อไม่ซื้อ
แม่แม่ยกมาเยอะ แม่ยกมาเยอะ
ซื้อไม่ซื้อ ซื้อไม่ซื้อ ซื้อไม่ซื้อ
เย้
ซื้อ อาจารย์น่ารักนะ
รับทุนต่อยอดไอเดียไป หนึ่งหมื่น บาทพร้อมถ้วย The Winner อาจารย์บอกว่าชอบประดิษฐ์ เป็นนักประดิษฐ์ แล้วก็มีสิ่งประดิษฐ์ที่บ้านอีกเยอะเลย แล้วก็ทาบทามอาจารย์นะคะ
ครับ
เดี๋ยวในครั้งต่อๆไปจะต้องนำสิ่งประดิษฐ์มาโชว์ให้เราได้ดูกันอีกด้วยนะคะ
ครับ ถูกต้องนะครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่
ขอบคุณครับ
ครับเอาแล้ว
ะ
ขอบคุณครับ
นะครับแล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ
ขอบคุณครับ
ถ้าสนใจส่งผลงานแล้วก็ดาวน์โหลดใบสมัครมาได้นะครับ ที่ Facebook ของเรานะครับ สมรภูมิไอเดียพิมพ์ภาษาไทยง่ายๆเลยนะครับ
เวทีเล็กๆแต่ว่ามากไปด้วยคุณค่าของเรานี้
ครับ
พร้อมจะเปิดโอกาสให้กับนักประดิษฐ์ไทยคนเก่งทุกคนค่ะ ส่วนวันนี้หมดเวลาของสมรภูมิไอเดียแล้วนะคะ เสาร์หน้าพบกันได้ใหม่ทางช่อง ยี่สิบแปด เก้าโมงเช้าวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ